อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ พวกเราก็จะได้เล่น eFootball PES 2021 กันแล้วนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ชื่อว่า Say Bye Goal for PES 2020 EP ที่ 2 นะครับ ก็อยากจะรวบรวมนะฮะประตูในความทรงจำที่พวกเราได้เล่นกันมาตลอด 1 ปีใน PES 2020 นะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ส่งประตูสวยๆ ในความทรงจำใน PES 2020 นะครับ ส่งกันเข้ามาทั้งประตูที่อยู่ในคลิปนี้คลิปก่อน EP ที่ 1 หรือว่าบางประตูที่อาจจะไม่ได้ลงคลิปให้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะมาไล่ดูกันดีกว่าครับว่าเป็นการทำประตูของใครบ้างนะครับ แล้วก็จังหวะการทำประตูน่าประทับใจแค่ไหนนะฮะอันนี้เป็นของคุณแม็กซ์โดนัลนะครับ เป็นการทำประตูจากการผสมผสานกันระหว่าง skill ซัมบาโลนะฮะเป็น skill ความสามารถเฉพาะตัวในการครองบอลนะฮะยกบอลหนีแล้วก็ทำประตูครับปาติกเวล่าครับมิดฟิลด์ตัวรับที่เป็นที่นิยมมากนะฮะแล้วอีกหนึ่งความสามารถของเขาก็คือการยิงไกลครับหนักหน่วงสวยงามครับ โรนัลโดฮะ ลูกปั่นครับ แหมแจกทองเยอะๆนะครับใน PES 2021 หมดไปเยอะ จากวันนี้เป็นการยิงไกลของเดวิดเบคแฮมครับมันออกกึ่งกึ่ง knuckle shot ด้วยนะครับ ยิงไปตรงกลางนะฮะแต่ว่าลูกบอลมัน ออกจะส่ายแล้วก็แรงนะครับผู้รักษาประตูรับไม่ได้ครับ ลูกต่อมาเป็นของริวาโดครับของคุณสโตนธรรมชาติฮะ ซ้ายมหัศจรรย์ตำนานบราซิลครับ ยิงแล้วพลิกหลบ มุมนี้ยิงด้วยซ้ายแต่ว่ายิงไปที่เสาแรกด้วยนะครับ ต่อไปเป็นของโรนัลโดอีกคนนึงครับ ยอดมนุษย์ในเกมนี้ฮะ มาจากคุณพานุพงศ์ครับ คิดอะไรไม่ออกบอกเฮียโด มันเหมือนออกเป็น knuckle shot ด้วยนะครับ การยิง knuckle shot แบบ open play ครับ ยิงไปแล้วลูกบอลมันส่ายครับดูฮะ ประตูรับไม่ได้ครับ ลูกนี้เป็นลูกยิงรู้สึกว่าจะเป็นนักเตะไทยด้วยนะครับ โอ้โหยิงระยะไกลแล้วออกปั่นๆด้วยนะฮะ มาดูจังหวะ ลูกปั่นอีกลูกหนึ่งครับ เท้าซ้ายครับ ของคุณน้องบอลนะฮะ ซ้ายโค้งๆบอกลา PES 2020 ครับ ยิงด้วยหน้าแข้ง <laughs> พอลสโคครับ ไม่บอกก็รู้ว่าต้องยิงไกลครับ ตูมเข้าไป rising shot ครับ ผมชอบมากนะ จังหวะลูกยิงแบบสะใจแบบนี้ rising shot knuckle shot นะฮะ จังหวะนี้ยังไงครับ ยิงสวนไปเลย ไม่อยากให้ทีมงานโคนามิไม่เอาอะไรนะ ไม่เอา feature ออก คือไม่อยากให้ทีมงานโคนามิเอา feature ออกน่าจะพิมพ์ผิดมานะฮะ ต่อไปยังไง คุณปันนวีนะฮะโอ้โหโคตรไกลครับ ยิงไกลแบบ PES 2000อะไรนะ ยิงไกลแบบ 2001 Q 555คืออะไรครับ200 IQ 200 IQ งง Sleep shoot ลูกยิงง่วงนอนเหรอ ลูกยิงง่วงนอนเป็นไงฮะ อ๋อ นอนยิง หลับยิงเหรอหลับยิง <laughs> ล้มตัวยิง ซองฮุยมิน ปั่นอีกแล้วครับ สวยสุดเท่าที่ทำได้ละ ขอบคุณคลิปจากคุณแมนยู number one นะฮะ ปั่นอีกลูกหนึ่งครับ อันนี้ยังไงครับกองหลังเคลียร์มายิงสวนเลยเหรอโอ้โห ให้ภาพมันละให้ภาพมันเล่าเรื่องของมันเองฮะ คุณอาร์มยูไนเต็ดครับ เคลียร์ไปแล้ว กดหวดเลยเดวิดเบคแคมอีกแล้วครับ สวยงาม อันนี้ยังไงโอ้โหปล่อยบอลไหลแล้วโอ้ คุณสักกลินอ๋อสักกลินมาเองครับเป็นประตูที่สวยที่สุดนะครับของโรนัลโดเท่าที่ผมเคยเล่น จ่ายยัดไปแล้วแหมถลำไปหน่อยนะบอลมันกระดกก็เลยต้องยิงอีท่านี้ฮะ กลายเป็นดีไปฮะ ขอบคุณสักกลินครับมาเองเดวิดเบคแคมอีกแล้วครับยิงหวดเข้าไป ประตูมองทำไมฮะโอ้โหโค้งแบบนี้ก็ต้องมองอย่างเดียวนะครับ อันนี้ยังไงยิงหวดอีกแล้วครับ ขอทางโค้ชหน่อยครับ โทนี่โครสเหรอ ตูม ฟรีคิกครับโรเบโตคาร์ลอส banana kick โอ้ย นี่มัน banana kick ลูกยิงในตำนานของโรเบโตคาร์ลอสครับ เอาได้ครับได้ ล้มไม่ล้มครับยังไม่ล้มยังไม่ล้ม มาเล่นได้ต่อครับเนมาพลิกไปต่อเองครับแล้วยิงด้วยขวายิงหวดหวดครับสาย skill ต้องเนมาจริงๆฮะของคุณอติคมครับ ยิงข้ามหัวประตู หยามกันชัดๆต่อไปครับเมสซี่ เคลียร์ไปแล้ว เอ๊นี่ลง patch หรือว่ามันเป็นลูกยิงของปี2019อะ <laughs> ทำไม scoreboard มันแปลกๆเมื่อกี้เนี่ย ยิงหวดเข้าไปอีกหนึ่งลูกครับคุณเกมครับขอบคุณครับคมกิบ โรนัลโดอีกแล้วฮะ โอ้ยนี่มันบอร์ดหนึ่งดาวชัดๆ <laughs> ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ประกวดประตูสวยๆนะเรารวบรวมลูกยิงในความทรงจำนะอ่ะอย่าว่ากันอย่าแซวกันครับ โอ้โหนี่ สวยอยู่นะ วิ่งไปแล้วหมุนตัวกลับครับแล้วยิงเลยฮะเหมือนจะออกแนวเปิดๆด้วยนะฮะ มาดูลูกยิงของพระเจ้ากันบ้างครับ ส่งมาแล้วก็หวดเลย ออก dribbling กับ knuckle นะผสมผสานกันนะครับ เล่นกันสั้นๆเคาะกันสั้นๆครับ ไม่มีใครเข้าก็ยิงหวดไปเลย dribbling ฮะ knuckle คล้ายๆกันเลยฮะ เซฟ เซฟก็สวนนะ ดาบหนึ่งโดนเซฟครับดาบสองดีด ดีดได้ยังไง โรนัลโดครับ โอ้โหวันเล่ overhead kick เป็น acrobatic finishing นะครับ ลูกเปิดจากฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ overhead kick ไปครับ bicycle kick โรเบโตคาร์ลอส assist ไป อันนี้ยังไงครับกับเบเจซุสดูไม่ทันนะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง ทำเกมมาแล้ว ซาร่าเปิดเข้าไป กาเบรียลเจซุสครับยิงตามน้ำไปเลยฮะ ลูกเตะมุมครับโอ้โหหม่งไม่เข้าโอ้โหตีลังกา จังหวะแรกเหมือนหม่งไปแล้วโดนบล็อก อันเดียปีโลครับโยนไปแล้ว ขึ้นเทคโอ้โหกองหลัง โอ้โห สวยครับสวยอองตวนกริสมัน เมสันเมาส์ครับยิงปั่นเมาส์ก็ต้องปั่นแล้วครับ นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ขาปั่นครับยิงปั่นได้ดีมากครับเมสันเมาส์โอ้เข้าไปตรงสามเหลี่ยมเลยฮะ ซานิโอโลครับ เอ้ายังไง ของคุณลีโอนาร์โดครับ หยอดไปแล้วพักอกโอดีด หยามประตูชัดๆภูมิพัฒน์ครับนี่เป็น skill โรนัลโด chop ครับนี่หรือว่าในเกมนี้จะชื่อว่า cross over turn ครับนี่ chop เข้ามาแล้วก็ยิงครับ เป็นลูกเทพของโรนัลโดเลยฮะ ยูริโจเกฟครับ ยิงไว้ที่สามเหลี่ยมครับเสียบคาน ลากจีมาแล้วเลี้ยงล็อกหลบ หมุนหลบหมุนกลับมาเป็น skill มาเซล turn หรือมาเซล turn หรือซิดาน turn นะครับ ก่อนที่จะส่งให้ยูริโจเกฟครับ อันนี้ยังไงยังไงโอ้โหเอาไม่อยู่ยิงสวนไปเลยครับ ลูกเตะพญาไฟ <laughs> นี่ เป็น double touch นิดนึงนะครับแล้วก็ยิงยัดเข้าไป คุณเจมส์ครับอานัท วิ่งมาซัดเน้นๆนะมงมาแล้วไปเข้าทางพอดีครับหวดเลยฮะบอลนิ่งๆนะฮะ รับยากนะครับบอลนิ่งๆแบบนี้ ขอบคุณเกมดีๆเกมนี้ที่ทำให้พวกเราได้เล่นนะครับ ของคุณดอยอีเลฟเว่นนะฮะ ยกไปมงเสย เสยก็ไปเข้าทางเลยครับแบบนี้เข้าทางปืนฮะ ผมเคยยิงแบบนี้ในเรื่องจริงนะโอ้โหลงมาโคตรเจ็บเอวอะ <laughs> โรดี้ครับ หวด อีมุมเนี่ยมุมตรงนี้เลยเนี่ยประตูรับยากที่สุดครับ ล้มไม่ทันฮะ โรดี้ครับ assist เป็นแบ็คเคนบาวเวอร์ครับจากจังหวะฟรีคิก ยิงมาแล้วส่งมาแล้วให้โรดี้ครับยิงหวดไปที่เนี่ยโคนเสาเนี่ยแบบนี้รับยากโคตร เบาหวิวคลาสสิก นครลำปางครับ เอา โคตรโหดกระโดดยิงฮะ ตักไปแล้วยังไงโอ้ยฟาวครับแบบนี้ต้องฟาวครับเป็นเรื่องจริงต้องฟาวครับย่ำหน้าแบบนี้ เมสันเมาส์ครับเห็นเขาเมื่อไหร่ก็ต้องเป็นลูกปั่นฮะ นี่เป็นหนูน้อยจอมปั่นอีกคนนึงครับ เมมฟิสเดปายพลิกแล้วยิงฉลับข้ามหัวประตู เข้าไป ดูฮะ ยัดไปครับเฟงกี้ดิยงแตะมาเข้าด้านใน ยิงไปแล้วฉลับหน้าแข้งนิดนึง บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่บางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะมันก็อาจจะเล่นกับ บอทที่ดาวน้อยๆนะฮะ แต่อย่างที่บอกครับผมนี่คือประตูแห่งความทรงจำที่พวกเราจะเก็บไว้ใน PES 2020 นะครับ ไม่ใช่ประตูที่เราจะมาประกวดกันว่าสวยหรือไม่สวยนะฮะอันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะครับ แต่ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เป็นสีสันเป็นอรรถรสนะฮะ นี่อะไรเนี่ยขอบคุณเกมดีๆถึงแม้ว่าจะหัวร้อนบางทีโคนามิด้วยครับ บางทีจากโคนามิด้วยหัวร้อนบางทีจากโคนามิ อะไรฮะ ลูกบอลจะออกอยู่แล้วนะ ตัดเข้ามา ยิงที่เสาแรกครับจริงๆมุมนี้ยิงไปเสาไกลแต่ว่า ผิดคาดยิงไปที่เสาแรกครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้จนกว่าเวลาจะหมดฮะแสดงว่ายิงในช่วงท้ายเกมหรือไม่ก็ทดเจ็บ น่าจะเป็นอีกประตูหนึ่งที่เป็นความรู้สึกดีๆนะฮะที่ทำได้ในช่วงท้ายเกมครับอ้าว กาเบรียลเจซุสเอ้า อยากจะเก็บความรู้สึกฮาๆและความรู้สึกของ PES 2020 ไว้ครับขอบคุณครับคลิปนี้ส่งท้ายครับสวยงามครับก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ส่งกันเข้ามาในคลิปนี้คลิปก่อนรวมถึงอาจจะไม่ได้อยู่ในคลิปทั้ง2คลิปนะฮะต้องขอขอบคุณนะครับแล้วเจอกันใหม่เสียใน PES 2021 ครับขอบคุณครับ